ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆ ท่านนะครับผม วันนี้ก็ขนต้นมันออกจากไร่ครับผม เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกก็รถเข้ามายากหน่อย ก็เลยต้องขนออกไป เพราะว่าฝนตกแล้วแฉะ รถติด แต่ได้ดูป่ามันครับผม ก็มันก็งามเยอะแล้วครับช่วงนี้ ฝนมาก็ที่ปลูกทีหลังก็มีขึ้นช้าหน่อยก็มีอยู่ครับ นะฮะ ท่านผู้ชมเห็นไหมครับ ตรงนี้ที่มันต่ำๆ นี่คือน้ำครับ เป็นทางน้ำนะฮะ คือมันไม่ค่อยชอบน้ำครับผม อันนี้บอกเลยว่ามันไม่ค่อยชอบน้ำ เห็นไหมฮะ ตรงไหนที่เป็นที่ลุ่มๆ น้ำเยอะๆ ไม่โตครับ มันไม่ค่อยโต ไม่เหมือนกับไอ้ที่นั่นนะ ข้างบน บนน่ะสูง ฉะนั้นมันไม่ค่อยชอบน้ำนะครับผม อันนี้ถึงจะเป็นน้ำผ่าน เวลาฝนตกมาน้ำจะชะมาเรื่อยมาเรื่อยครับผม ฉะนั้นตรงที่ราบลุ่มจึงมันไม่ค่อยงามครับผม อันนี้ในโซนทางไร่ครับ ตรงไหนที่เป็นทางน้ำผ่านเนี่ย มันจะไม่ค่อยงามเท่าไหร่ครับผม ส่วนตรงที่ดอนๆ เนี่ยมันจะงามดีครับ มันจะไม่ชอบที่แฉะครับผม ชอบที่แห้งๆ แห้งหน่อยครับผม ก็ไม่ถึงกับแห้งแล้ง <laughs> ก็คือแห้งบ้างพอประมาณครับผม มันจะงามได้ดีครับ ตรงไหนที่ชื้นจัด คือมีความชื้นสะสมอยู่สูงอะ มันก็ไม่งาม ฉะนั้นก็เนี่ยผมถึงบอกว่าช่วงเวลาปลูกมันนะครับผม ถ้าเดือนนี้มันเหมือนกับว่าเป็นสำหรับน้ำฝนนะ เดือนจะล่าช้าไปนิดหน่อยครับผม แต่ก็ได้ครับ ไม่ใช่ว่าไม่ได้ครับ เพราะว่าพอเสียบปุ๊บฝนมาเรื่อยๆ เรื่อยๆ เนี่ย ทำให้มันเหมือนกับว่าเจริญเติบโตได้ช้าหน่อยครับผม อันนี้ก็คือเสียบตั้งแต่นู่นน่ะ เมษา พอฝนตกมาก็เสียบได้แล้ว พอเสียบได้ก็ใส่เลยครับผม ฝนมาก็เสียบกันเลยครับ พอเสียบแล้วก็มันก็ แตกดีครับ เพราะว่าฝนถือว่ามาเรื่อยๆ เดือนหนึ่งสองสามครั้งนี่เหมาะมากกับการปลูกมันครับ ตอนนี้พอมันโตแล้วฝนตก อาทิตย์หนึ่งเที่ยวสองเที่ยวก็ถือว่านั่นละ อยู่ได้สบายแล้วครับ แต่ในโซนที่เป็นลุ่มต่ำก็ คืออย่างที่บอกอะ มันจะไม่ค่อยงามเท่าไหร่ หัวเองก็เหมือนกัน หัวก็จะไม่ค่อยเดินครับ ตรงที่ลุ่มต่ำครับ เป็นซะอย่างนั้นนะครับผม ก็ยังไงก็ฝากขอบคุณแฟนเพจ FC ที่ติดตามด้วยนะครับผม ก็ <laughs> ในไร่มันครับ ฝั่งนู้นก็มีอ้อยมั่ง มีมันมั่งครับผม ปะปนกันไป แต่ปีนี้คนที่ทำไร่อ้อยก็หันมาทำมันกันเยอะอยู่ พอสมควรครับผม แปลงไหนที่เสียบทีหลังก็จะโตช้าหน่อยครับ ไอ้ตรงเนี้ย หญ้าเยอะ ฉีดยาแล้วก็งอมทั้งหญ้า ไอ้งอมทั้งมันไปด้วย ทำให้มันชะงักครับผม ก็มองไปทางไหนก็มีแต่สีเขียวครับช่วงนี้ ก็อยู่ในอย่างนี้ก็ถือว่าอากาศเย็นแล้วก็ลมพัดดีครับผม แต่ก็คือถ้าไม่มีสารพิษจากกลุ่มยาฆ่าหญ้าหรืออะไรอย่างนี้ก็ <laughs> อากาศดีอยู่ครับผม อยู่ในไร่มันอย่างเงี้ยครับ โน่นฮะ บรรยากาศ ไม่ค่อยมีคนเดินมาในไร่เท่าไหร่ครับผม เพราะว่าช่วงนี้ก็คือไม่รู้จะทำอะไรแล้ว เพราะว่ายาก็ฉีดไปแล้วครับ ปุ๋ยก็ให้ทางใบเป็นครั้งคราวแค่นั้นเอง ก็ไม่มีงานแล้วตอนนี้เริ่มว่างงานครับผม สำหรับคนที่ปลูกเสร็จแล้วครับผม แต่คนที่ยังปลูกไม่เสร็จหรืออย่างของผมนี่ก็มีนิดๆหน่อยๆที่ยังทำอยู่ก็ทำไปครับผม เพราะว่าเราทำหลายอย่างอยู่ครับ ก็ยังไงฝากขอบคุณแฟนเพจ FC ที่ติดตามด้วยนะครับผม นี่ก็มาอัปเดตแปลงมันให้ท่านผู้ชมได้ชมกันครับผม ช่วงนี้มันเป็นยังไงบ้างก็นั่นแหละ ราคาดีมากไม่ร่วงเลยนะครับ ช่วงเนี้ย 2 บาท 65 2 บาท 75 โอ้โห ปีที่แล้วนี่ถ้าฝนมาฤดูนี้นะ ร่วงไปบาทกว่าแล้วมั้งครับผม แต่ปีนี้ยัง 2 บาทกว่า ราคาช่วยครับ อันนี้บอกเลยว่าราคาช่วย ใครทำมันปีนี้ก็ถือว่าได้นะ อันนี้บอกเลยว่าได้อยู่ครับ ก็ให้เกษตรกรได้ลืมตาอ้าปากกันทุกๆ ท่านนะครับผม ที่ทำกัน ก็สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณแฟนเพจ FC นะครับ ที่ติดตามรับชม เดี๋ยวโอกาสหน้าผมจะมาอัปเดตวิดีโอให้ท่านผู้ชมได้ชมกันอีก สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ